I knew it wouldn't take too long. Now I'm watching you, watching me too. They're playing all my favorite songs, like they knew just what to do. I got a crazy, crazy, crazy idea for you, baby, baby. Got a feeling you're down, down. So just stop, I love you playing. Got no time for hesitation. Let's get lost in the crowd. If you don't feel it, I'll make you feel it. I'll show you what I mean. If you don't feel it, I'll make you feel it. I'll bring you to your knees. If you follow me, I could feel your chemistry all the way across the room. You pretending not to see all the ways I'm into you. I got a crazy, crazy, crazy idea for you, baby, baby. Got a feeling you're down. So just stop, I love you playing. Got no time for hesitation.
สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู Isuzu นะครับ เป็นตัว Hi-Lander Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล Blue Power นะ เป็นปี สองพันสิบแปด ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะคุณลูกค้า รถคันนี้ตัว L เนอะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ติดมาจากศูนย์เลยนะ ต่อมาเรามาดูที่ยางนะครับ กับล้อนะ เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ เป็นล้ออลลอยนะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ก็ต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราไปตรวจสภาพตัวรถกันนะ โครงสร้างตัวรถนะครับ เราเริ่มจากการตรวจสอบประตูบานหน้าฝั่งขวานะครับ รถ Isuzu จะไม่มีซีลกาวนะครับ จะเป็นการพับเก็บตะเข็บแบบนี้นะ รอยอาร์คนะครับ สีด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนสีภายนอกนะ จะดำด้านๆนิดนึงนะ รอยอาร์คนะครับ น็อตต่างๆนะ ยังอยู่สวยงามแบบนี้ ร่องปั๊มนะครับ ชัดเจน ตะเข็บที่พับเก็บนะครับ แล้วก็จะมีซีลด้านล่างนะครับ แบบนี้ เรามาดูที่แผงประตูต่อครับ แผงประตูสวยงามนะครับ สะอาดเนาะ ริ้วรอยน้อยอ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับ ด้านในของประตูนะ จะมีน็อตนะครับ น็อตไม่มีถอดนะครับ คุณลูกค้า สวยๆนะ รอยมาร์กต่างๆ อยู่ครบนะครับ สิ่งสำคัญเราต้องดูวงกบประตูด้านในด้วยนะครับ เราแกะดูนะ รอยอาร์ควงกบประตูด้านในนะครับ จะสวยชัดแบบนี้นะ รอยอาร์คพวกนี้สามารถทำปลอมขึ้นมาได้นะคุณลูกค้าต้องใช้ความชำนาญในการดูด้วยนะครับ เรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เป็นบานพับนะแล้วก็ตัวแจ้งความดันลมยางนะครับ สิ่งสำคัญแคปเราต้องดูด้านในด้วยนะครับ เรามาดูตรงนี้กัน รอยอาร์คแบบนี้นะครับ สวยชัดเจนนะครับแล้วก็น็อตนะครับจุดต่างๆนะ สวยงาม เอ่อน็อตด้านหลังแคปนะตรงนี้ สวยงามแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูประตูฝั่งด้านซ้ายกันต่อนะครับ เรามาตรวจสอบฝั่งด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายตะเข็บพับเก็บแบบนี้นะครับเหมือนกันสองฝั่งนะพวกนี้เป็นร่องปั๊มนะครับ นี้นะครับตะเข็บเนาะ ก็จะมีรอยอาร์คแบบนี้นะเหมือนกันสองฝั่งนะครับลองดูนะครับผมค่อยๆไล่ให้ดู ร่องปั๊มแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ซีลซีลกาวนะครับด้านล่าง แผงประตูนะครับ แผงประตูก็ยังสวยอยู่นะเรามาดูด้านในนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับมันอาจจะมืดนิดนึงแต่น็อตเนี่ยผมบอกเลยนะไม่มีถอดนะครับ เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับรอยมาก็เหมือนกัน ยังสวยๆอยู่นะแล้วก็มาดูวงกบประตูด้านในรอยอาร์คนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญเราต้องมาดูตรงแคปด้วยนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ โอเค ดูแคปกันนะครับด้านในผมเปิดให้ดูตรงนี้นะครับ มันอาจจะมืดนิดนึงนะคุณลูกค้าแต่ผมบอกเลยนะครับว่ารถเนี่ยสวยเดิมนะ แล้วก็มาดูน็อตนะครับ ไม่มีถอดสะอาดมากนะครับด้านใน นี่นะครับมาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับ ตัวล่างสวยนะครับ ก็คือผมตรวจประตูด้านขวานะครับด้านซ้ายรวมถึงวงกบทั้งสองฝั่งนะครับรถสวยเดิมนะครับผมรับประกัน เรามาดูในส่วนของกระบะท้ายแล้วก็กระบะ liner กันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนนะมุมกระบะครับ ในนี้มุมกระบะจะมีซีลนะครับแล้วก็มีรอยอาร์คเก็บตามขอบกระบะแบบนี้นะ ผมตรวจสอบแบบนี้ให้นะครับสวยเดิมทั้งสองฝั่งนะครับสามารถดูเปรียบเทียบกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนกระบะ liner สวยๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าไม่มีรอยเจาะนะครับใส่คอกใส่หลังคานะครับแล้วก็กระบะ liner เนี่ยเป็นกระบะ liner แท้นะครับของ Isuzu นะสภาพเนี่ย แทบไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คุณลูกค้าลองดูนะครับลองดูต่อนะ ในส่วนของ liner เนี่ยสภาพเนี่ยสวยมากนะครับแทบไม่ผ่านการใช้งานเลย ในส่วนของมุมขวากระบะนะครับจะมีรอยอาร์คแบบนี้นะเหมือนกันสองฝั่งเนอะร่องน้ำเฉดสีแบบนี้นะครับ ไม่มีการซ่อมทำเข้ามานะแล้วก็ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือชายกระบะนะครับที่ชอบเป็นริ้วรอยและเป็นสนิมนะ คันนี้ยังสวยอยู่นะครับเนี่ยชายกระบะแบบนี้เลย แล้วเราก็มาดูด้านซ้ายกันนะครับที่ผมบอกเหมือนกันนี่รอยอาร์คเหมือนกันนะครับเฉดสีแบบนี้ร่องน้ำแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะ เราก็มาดูเนี่ยสีด้านข้างนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะ ตัวปิดกระบะนะครับ สีด้านข้างนะครับ ในส่วนของกระบะท้ายเนี่ยผมรับประกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ตัวท้ายปิดกระบะเนี่ยรถสวยเดิมนะผมรับประกันนะครับ เรามาตรวจสอบสภาพล้อกับยางกันนะครับผมเริ่มจากล้อหลังด้านซ้ายนะคุณลูกค้ารถคันนี้เป็นล้อขอบสิบหกนะยางเนี่ยผมให้ดูนะครับเป็นยาง Bridgestone ติดรถนะเนี่ย ยางเนี่ยปีสองพันสิบแปดเป็นยางติดรถมาเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยเดี๋ยวไปดูสภาพยางกันว่าเป็นแบบไหนนะนี่ สภาพยางเนี่ยดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะสภาพยังโอเคอยู่ นะครับแล้วก็ริ้วรอยจะมีตรงนี้นิดนึง นะครับ ตรงนี้ในส่วนของล้อหลังด้านซ้ายเดี๋ยวเราไปดูล้อหน้ากันนะครับ ก่อนอื่นผมเดินผ่านผมให้ดูตรงนี้นะ ยังสวยอยู่นะครับเนี่ย ยังดำอยู่เลยปกติจะชอบซีดนะเป็นสีขาว นี้จะเป็นล้อหน้าซ้ายนะครับ ล้อหน้าซ้ายเนี่ยรอยเบียดฟุตบาทเนี่ย ไม่มีเลยนะครับแล้วสภาพยางเนี่ยครับ สภาพยางเนี่ยคือยังเหลือเยอะอยู่นะเป็นยาง Bridgestone ต่อไปเราไปดูล้อฝั่งขวากันนะครับ ล้อฝั่งขวาก็สวยเหมือนกันนะครับล้อหน้าเนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลย นะครับเป็นยางปีเดียวกันนะแล้วก็ ดอกยางก็ยังเหลือเยอะแบบนี้นะครับเป็นยาง Bridgestone แต่ล้อคู่หน้าจะมีดิสมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูล้อหลังด้านซ้ายกันนะตอนเดินผ่านผมใช้ดูชายบันได สวยๆแบบนี้นะ สุดท้ายเรามาดูล้อหลังด้านซ้ายกันนะครับ ล้อหลังด้านซ้ายเนี่ย เหมือนกันครับ สภาพดอกยางนะครับก็ยังเยอะอยู่เนาะเป็นยางปีเดียวกันติดรถเหมือนกันเป็นของ Bridgestone นะครับ ในส่วนของล้อเนี่ยผมมองว่า ยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ สภาพการใช้งานของคุณลูกค้าท่านเก่าเนี่ยการขับเนี่ยก็ไม่ค่อยมีรอยเบียดฟุตบาทนะ สำหรับในส่วนล้อกับยางก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ผมเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมสตาร์ทรถก่อนนะครับ โอเค ผมสตาร์ทเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น L นะครับ ตัว Highlander ตัวสูงนะ ก่อนอื่นแล้วมาดูออปชันภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง อย่างแรกคือจะมี Airbag นะครับ แล้วก็ Airbag อีกลูกนะ เป็นสองลูก คอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีกาวร้อนนะครับ ไม่มีกาวสองหน้าติดเลย แบบนี้นะ แล้วก็มาดูตรงนี้ ที่ใส่แก้วตรงนี้จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัวปรับกระจกนะครับ ตรงนี้เป็นออโต้ ตรงนี้เป็น central lock นะครับ แล้วก็ตัวล็อกกระจกนะ มุมนี้จะเป็นตัวปรับระดับไฟนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกซ้ายขวา รถคันนี้มีกุญแจสองดอกนะ คุณลูกค้า เป็นรีโมททั้งสองดอกนะครับ เดิมๆติดรถ แล้วก็เรามาดูวิทยุกันนะครับ วิทยุแบบนี้นะ แล้วก็เป็นแอร์ระบบ manual นะครับ ตรงนี้จะมีที่ใส่ของด้วยด้านหน้าแบบนี้นะ ของ Isuzu ครับ พวกรอยเมทัลลิกหรือว่าคอนโซลเนี่ยริ้วรอยค่อนข้างน้อยมากนะ เพราะว่ารถเนี่ยใช้น้อยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยที่เราเห็นแบบนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ มันไม่ได้เก่าใช้งานเก่ามันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ มาพร้อมกับเกียร์หก speed นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะ แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อนะครับ จะมีเกจใส่ของตรงนี้ด้วย แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จไฟเนอะ ตรงนี้รู้สึกที่ชาร์จไฟจะมีสองจุด จะมีตรงนี้จุดนึงนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งมันจะมืดนิดนึงนะ ก็ไปดูเกะกัน อ่า ในนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ book service อยู่ในนี้นะครับ คันนี้มีมาให้ครบเลย ภายในครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เบาะสะอาดสะอาดตึงๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเก๊ะกลาง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านบนหลังคากันนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ ไม่มีการเจิมยัน ไม่มีปากกาเมจินะ ม่านบังแดดครับ ม่านบังแดด ไม่แกะเลยนะ คุณลูกค้า ฝั่งนี้ก็ไม่แกะนะครับ ม่านบังแดด แต่ตัวนี้จะดีหน่อย มีกระจกให้นะครับ สำหรับไว้ใช้ส่องเนาะ ไฟตรงนี้อ่ะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้านะครับ มาพร้อมกับที่เก็บแว่นตา ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Cab ด้านหน้า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแคปด้านหลังกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จับลงนะ คุณลูกค้าส่วนใหญ่ขึ้นรถตัวสูงเนี่ยชอบสไลด์ลง แต่วิธีการลงให้ถูกต้องก็คือเราต้องจับตรงนี้แล้วก็ยกตัวนิดนึงลงไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปีกเบาะเนี่ยทรุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าด้านหลังเป็นยังไงนะ เรามาดูในส่วนของเบาะแคปนะครับ ด้านหลังนะ เบาะแคปก็ประมาณนี้สวยๆแบบนี้นะครับ พนักพิงนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ทีนะครับ ทั้งพื้นแล้วก็เบาะนะ สวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่เอกสารนะครับของเบาะ ด้านหน้านะ ภายในเบาะแคปเนี่ยสภาพยังโอเคอยู่เลยเดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็ เก็บให้ทีนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ตรวจสอบสภาพไปพร้อมกันนะอย่างแรกตรงนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power เกียร์หก สปีดนะ เราเริ่มจากการตรวจสอบแก้มฝั่งขวาก่อนนะครับ สีภายนอกตัวรถจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าด้านในไม่ทำสีมาเฉดสีจะเป็นแบบนี้นะน็อตไม่มีถอดนะครับรอยร่องปั๊มเนาะ สวยแบบนี้นะครับ น็อตไม่มีถอดนะ คานชิ้นหน้าฝั่งขวานะครับ ดูกลมๆแบบนี้รอยอาร์คเรียงกันแบบนี้นะครับ ต่อมาที่คานชิ้นกลาง น็อตไม่มีถอดเฉดสีแบบนี้นะคุณลูกค้าลองดูนะครับ น็อตไม่มีถอดนะครับ รอยอาร์คเรียงกันแบบนี้นะ ฝั่งด้านซ้ายของคานด้านซ้ายจะมีเพจอยู่นะครับ เพจเนี่ยเป็นเพจเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดสวยงามนะครับ ต่อด้วยแก้มซ้ายนะครับน็อตไม่มีถอดนะเฉดสีแบบนี้นะครับ ไม่มีถอดนะครับ สวยงามแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูฐานแบตนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่าเนอะไม่มีคราบสนิมเลยนะครับก็คือยังสวยงามอยู่เนาะ แล้วก็ต่อด้วยน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงสวยๆลูกกลมๆแบบนี้ ซีลกาวนะครับ เดินแบบนี้นะ ซีลกาวจะมีตรงนี้ด้วย ลูกกลมๆแบบนี้นะครับสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ซีลแบบนี้นะ ซีลกาวก็สวยงามแบบนี้ลูกกลมๆเฉดสีฝากระโปรงจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ซีลกาวด้านข้าง ซีลแบบนี้สวยงามลงมาดูเจอน็อตนะครับไม่มีถอดนะครับ และในส่วนของแผงกันความร้อนเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคุณลูกค้าลองดูครับ ในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยผมตรวจสอบแล้วเนี่ยผมรับประกันนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับคานชิ้นหน้าฝากระโปรงเนี่ยรถสวยเดิมนะในส่วนของซุ้มล้อเนี่ย ก็คือถ้าเกิดด้านข้างเนี่ยสวยงามอยู่แล้วเนี่ย ด้านในเนี่ยก็เข้ามาไม่ถึงอยู่แล้วเนาะก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะขอบคุณมากนะครับ
I knew it wouldn't take too long. Now I'm watching you, watching me too. They're playing all my favorite songs, like they knew just what to do. I got a crazy, crazy, crazy idea for you, baby, baby. Got a feeling you're down, down. So just stop all of your playing. Got no time for hesitation. Let's get lost in the crowd. If you